ชื่อเอโกเมสสุประเสริฐครับ ตอนนี้สภาพร่างกายก็ จากที่ล้มที่ญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ ไม่ได้แย่ลงครับ ก็คือร่างกายก็ดีขึ้นครับ อาการบาดเจ็บก็ดีขึ้นเยอะขึ้นมากครับ ก็เริ่มตอนนี้ก็เริ่มซ้อมในสนามได้แล้ว ก็พยายามขี่โดดได้ปกติครับ แต่ก็ มีช่วงออกตัวครับ ยัง กดบันไดได้ไม่ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ครับ เพราะว่า เจ็บที่สะโพกครับ ก็ คิดว่าน่าจะประมาณสิ้นประมาณอาทิตย์นี้ หรือว่าอาทิตย์หน้าก็น่าจะเต็มร้อยแล้วครับ กังวลไหม ตอนแรกก็กังวลครับ กลัวที่จะขี่ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ แต่พอกลับมารักษา เอ็ม อาร์ ไอ แล้วอะไรแล้ว มันก็ไม่ได้มีอะไรอันตรายครับ แล้วก็มีพีเตอร์เป็นนักกายภาพก็ คอย คอย จัดการให้เรื่องร่างกายครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้กังวลอะไรครับ ถามว่ากดดันไหม มันก็เป็นเรื่องปกติครับ ก็มีนิดนึงครับ แต่ก็ ไม่ไม่ได้กดดันมาก เพราะว่าเราก็แข่งรายการใหญ่ มาตลอดอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่ไม่ได้กดดันตัวเองเท่าไหร่ ก็พยายามขี่ดีที่สุดครับ แล้วก็ ทำออกมาให้มันไม่มีข้อผิดพลาดครับ คิดว่าถ้าเราทำออกมาแล้วไม่มีข้อผิดพลาดก็เหรียญทองก็อยู่ข้างหน้าแล้วครับ ขอบคุณเสครับ นายกสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยครับ ก็ที่ดูแลพวกเราตั้งแต่ต้นแคมป์ครับ จน ใกล้จะแข่งแล้วครับ แล้วก็ขอบคุณ เจ๊หงครับ เอ บี ที ที่เราให้ให้ให้เราใช้สนามในการฝึกซ้อมครับ แล้วก็ดูแลพวกเราทุกอย่างครับ ก็ขอบคุณมากครับ ก็ ฝาก แฟนๆชาวไทยทุกๆคนนะครับ ชาว บี เอ็ม เอ็กซ์ แล้วก็ทุกๆคนนะครับละแวกใกล้ใกล้เคียงสนาม เอ บี ที นะครับ ก็มาเชียร์ผม แล้วก็นักกีฬาทีมชาติไทยทุกๆคนครับ ในวันที่ สิบสอง สิบสาม ครับ ธันวาคมครับ พวกเราก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดครับ แล้วก็ ทำให้แฟนๆชาวไทยทุกคนแฮปปี้ครับ